ดีวันปีใหม่ไทยค่ะ สวัสดีวันสงกรานต์นะคะ วันนี้คลิปนี้นะคะก็มาอวยพรเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ YouTube โดยเฉพาะนะคะอ่าเนื่องด้วยอ่าวันปีใหม่ไทยปีนี้นะคะ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ดิฉันขออวยพรให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็มีความสุขและก็ปลอดภัยนะคะ ไม่มีโรค ไม่มีภัยนะคะ ไม่ ขอให้คลาดแคล้วอันตรายใดๆทั้งปวงนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆค่ะ บรรยากาศในหมู่บ้านนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้เที่ยงแล้วนะคะ จะเที่ยงแล้วนะคะ ก็เห็นเด็กๆนะคะ เห็นเด็กๆมาเล่นสงกรานต์นะคะ เนี่ย ถือปืนฉีดน้ำนะคะ รู้สึกว่าจะมี โอ้ยอย่ายิงนะ โดนโทรศัพท์นะคะ <laughs> แต่งตัวโก้ เออ เอาเอาเอาโอ้บหยุดมาสร้างเนียนทำงานตลอดเนาะโอ้ยทักทาย <laughs> ทักทายช่างทำบ้าน <laughs> ดูวันนี้ก็อากาศร้อนนะคะ เออ วันนี้ก็มีบุญสงกรานต์เนาะ เออ ก็มีอ่า รดน้ำดำหัวนะคะโน่น